มันไม่แน่นหรอก บ้านคนบางคนน่ะมันแน่นด้วยของโชว์มันดีกว่าบ้านมึงแน่นด้วยขยะนะ บ้านบางคนน่ะมึงไม่มีของแต่บ้านมึงไม่ได้สะอาดค่ะการที่มึงมีของน้อยไม่ได้แปลว่าบ้านมึงสะอาดค่ะ ของน้อยบางทีบ้านมึงอ่ะสกปรกกว่าบ้านกูอีกมีแต่ขยะแดกแล้วก็ไม่ทิ้งไม่เก็บ มีแต่ของอะไรไม่รู้วางตรงไหนไว้ตรงนั้นมึงดูโซฟากูซะก่อนกูไม่เคยมีนะคะพาร์ทแบบใช้แล้ววางใช้แล้ววางมึงดูโซฟากูมึงดูขึ้นแม้แต่หมอนอิงกูมึงดูก่อนค่ะ กูศึกษาเรื่องระเบียบมารยาทจรรยามาจากโรงเรียนสอนมารยาทอย่างดี มึงดูชั้นวางหนังสือกูก่อนนี่มึงดูขนาดหนังสือกูเรียงกูยังต้องเล่มใหญ่ไปเล่มเล็กนี่ มึงดูก่อน มึงดูโซฟากูนี่ มึงดูไม่มีหรอกมาวาง พักก่อนค่ะโซฟาเอาไว้วางของตัวเองไปนั่งข้างล่าง ถ้ามึงอยากนั่งข้างล่างมึงซื้อโซฟามาทำหาอะไร ซื้อโซฟามาค่ะแต่เอาไว้วางของมีแต่อะไรก็ไม่รู้วางเต็มไปหมด สกปรกโสโครกแล้วตัวเองก็ไปนั่งพื้นมึงจะซื้อมาทำหาอะไรโซฟาบ้านมึงอะ ซื้อมาทำไม กูถามหน่อยเต้มึงซื้อมาทำไมโซฟาบ้านมึงอะซื้อมาแล้วมึงก็ไม่นั่ง เอาไว้วางของตัวเองไปนั่งข้างล่างพวกมีเวรมีกรรม ซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้ไม่ได้นั่งไม่ได้ใช้ อ้าวมันมีนะพวกมีเวรมีกรรมอะมันนั่งไม่ได้มันร้อนมันร้อนก้น <laughs> มันซื้อมาอ้าวไม่เคยเห็นเหรอมันไม่นั่งนะมันซื้อโซฟามามันไม่นั่งมันเอาไว้อิงหลัง มันเอาไว้พิงหลังค่ะโซฟาน่ะมันซื้อโซฟามาไว้พิงหลังจ้า มันไม่ได้ซื้อมาไว้นั่งจ้ามันไว้พิงหลัง ตัวมันนั่งข้างล่างค่ะ มันซื้อโซฟามาไว้พิงหลัง จริง โซฟาเท่ากับ โซฟาเท่ากับ อุปกรณ์พิงหลัง เออ ปุ้ยบอกปุ้ยบอกไปก่อนแม่วีน เออ ของเยอะมันไม่ได้รก มันไม่ได้รกมันก็ดูสะอาดตาออก ตุ๊กตงตุ๊กตามันก็ดูสะอาดตาดูน่ารักปุ้ยมานี่แล้ว ปุ้ยมาหาแม่แล้ว ปุ้ยมาหาแม่แม่ไม่ได้ดุหนูลูก แม่วีนแม่วีน เอฟ ซี ใน TikTok มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มานี่ เออฉันไม่ได้วีนหล่อน นะ ฉันไม่ได้วีนหล่อนมาตรงนี้มาตรงนี้มาอุ้ม นี่มาตรงนี้ <laughs> อีปุ้ยมันนึกว่าดิฉันวีนมาอุ้มอุ้มมาอุ้มอุ้มมาหันหลังหันหลังเออโอ้โอ้กระโดดขึ้นได้เว้ยกระโดดขึ้นได้แล้วเว้ยเดี๋ยวนี้เว้ยกระโดดขึ้นโซฟาได้แล้วเหรอ มันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ยายอยู่หลังบ้านเลยไป ยายอยู่หลังบ้าน ยายอยู่หลังบ้าน น่ารักไหมทุกคนนั่งลง นั่งลง นั่งลงนี่ทักทายนี่ทักทาย เอฟ ซี แน่ อืม อ้ายอย่าเลีย อย่าเลียนะ ไม่เอา ว้าย ไป เอาไป เอาไป ไปเลยเหม็น เอาเลยเหม็น ไปเลย เหม็นน้ำลาย เหม็นน้ำลาย <laughs> ปิดปากไว้ก่อนปิดปากก่อนปิดปากก่อนปิดปากก่อน <laughs> หอมหัวก่อนปิดปากก่อน <laughs> มันชอบเลียหน้าทุกคนปิดปากก่อน ลง ลง <laughs> ชอบเลียหน้าหมามันน้ำลายมันมีแบคทีเรีย ไปเลย นี่แม่จะคุยกับ เอฟ ซี ดื้อ ตื่นเช้านะงงตื่นตีห้าหมาก็ตื่นตีห้า หมาเป็น หมาเป็นสัตว์ที่แบบนอนแป๊บเดียว ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา บางทีก็สงสัยเหมือนกันนะมันนอนอิ่มวะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยอยากรู้ว่าหมามันนอนอิ่มไหมแต่ละวัน มันเหมือนมันไม่ค่อยนอนนะเราตื่นตอนไหนมันตื่นตอนนั้นนะ หูไวมากเร็วมาก ฮะปุ้ยนอนวันละกี่ชั่วโมงเนี่ย ฮะ นอนวันละกี่ชั่วโมง นอนวันละกี่ชั่วโมงเธออะ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเลยอะ ไป ไปเลย เขาได้ยินเสียงยายเขาอยู่ข้างนอกเขาก็จะแบบ อยู่หน้าประตู เอ่องีบเอาอ๋อเขาเรียกว่างีบใช่ไหมคะ ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นเต้นว่าไงเต๋ น้องเต๋ น้องเต๋อยู่แถวไหนน้องเต๋ น้องตีน้องตี น้องตีทำงานหรือเปล่า โอ้รัชดาอีกแล้วไม่เอาไม่ไม่ไปรัชดา รัชดาไม่ไปไม่ไหว รัชดารถติด รัชดารถติด อ๋อสิ้นเดือนมาเที่ยวระยองด้วยเหรอ ระยองจันตาดระยองจันตาด ตีมาทำอะไรระยองล่ะตีมาทำอะไรระยองคะ มาเที่ยวเหรอหรือว่ามาทำงาน มาเที่ยวเหรอหรือว่ามาทำงาน ตีมาเที่ยวเหรอหรือว่ามาทำงาน ฉันจะได้กินส้มตำไหมมาลุ้นกัน ฉันหาคนไปซื้อส้มตำไม่ได้ ฉันหาคนไปซื้อส้มตำให้ไม่ได้ สรุป อยากกินส้มตำอ่ะส้มตำงานวัดส้มตำปูปลาร้า ต้องเข้า อืม พ่อก็ไปซะแล้วด้วย พ่อก็ไปซะแล้วด้วย พ่อก็ไปแล้วด้วยบอกพ่อไม่ทัน โอ้ยไม่เอา คนเยอะงานวัดคนเยอะ คนเยอะจริงงานวัด โทรตามพ่อไม่มีเบอร์หรอค่ะ เออเออที่จริงโทรได้นะ เดี๋ยวโทรหาดีกว่า โทรหาพ่อดีกว่า พูดดี เดี๋ยวโทรหาพ่อดีกว่า เออพูดดีพูดดีไม่รู้จะรับด้วยป่ะนะ ไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะ อยู่วัดหรือเปล่า พ่อก็ไม่รับ พ่อก็ไม่รับ สรุปอด สรุปอดกินส้มตำค่ะวันนี้ เพราะว่าไม่มีใครไปซื้อให้ เอาโห ไว้ก่อนแล้วกันโหรอวันมันโหวันโชคดี เอาโห กัน ทุกคนใครอยู่แถวนี้บ้าง <laughs> ใครอยู่แถวนี้บ้างฝากซื้อส้มตำงานวัดให้หน่อยค่ะ <laughs> ทุกคนใครอยู่แถวนี้บ้าง
บนโลกที่แสนกว้างไกล พวกเราเคยคิดว่าแค่ไป เรายังมีเลี้ยวแรงที่
เสียงโห่คือสุดยอด เสียงโห่คือ the best เสียงโห่ the best ค่ะ เสียงโห่เจ๊จันนภาคือ the best เออไม่มีใครไปซื้อให้พอไม่ต้องกินเรามาดูกัน แสดงว่าไม่มีบุญ ไม่มีบุญได้กินจบ จบค่ะ นะไม่มีบุญเท่ากับก็ไม่ต้องกินพอจบ กินอย่างอื่น ของขายเยอะนะทุกคนแล้ววันนี้ฝนไม่ตกด้วยโอ้โหถ้าเมื่อวานเป็นแบบนี้นะถ้าเมื่อวานเป็นอย่างนี้แล้วฝนไม่ตกแบบนี้นะโอ้ยเลิศ เลิศเลยเมื่อวานอะ ลำวงฉ่ำ กลับมาดิฉันต้องกินยาแก้แพ้ไปสองอาบน้ำสระผม อาบน้ำสระผมกินยาแก้แพ้ไปสองเม็ดแล้วก็คิดดูเดี๋ยวตีห้าก็ต้องตื่นมาอีก อือหือแบบ เกือบตุยเมื่อวาน เดี๋ยวคืนนี้นอนแบบช่ำๆเลย คืนนี้นอนแบบช่ำๆชาร์จแบต ให้เต็มที่มานี่เลยปุ้ยมาแม่เร็ว ดีจังวันนี้พูดไปไม่ต้องกินอะไรกินค่ะ กินค่ะพี่อัญชุกรจะกินอยู่ด้าคนไปซื้ออยู่ <laughs> รอนะคะรอฟังเลยเดี๋ยวฉันจะกินส้มตำอวด รอเลย อืมไม่กินเท่ากับกินเดี๋ยวหาก่อน หาคนไปซื้อไม่ได้ <laughs> ยินดีด้วยนะ คะคนสวยคนเยอะไหมที่วันนี้ไม่ทราบค่ะวันนี้นะไม่เยอะแล้วมันไม่มีลำวงอันนั้นไงเมื่อวานมันมีลำวงแจ็คธนพลคนเยอะแล้วฝนก็ดันตกเมื่อวาน เอาคุณปอไปโหงานบวชครูฟอร์ดด้วย ลูกน้องจะไปอยู่แต่ดูวัน ดูวันดูรถก่อนไม่รู้ว่ารถมันเต็มหรือเปล่าว่า มันมีรถไหมมันช่วงใกล้ๆสงกรานต์ด้วยไงกลัวมัน หารถยาก ถ้าหารถไม่ยากก็ไป ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว เขาอยากไปเที่ยวกันแล้วไปเที่ยวบุรีรัมย์บุรีใจกัน ก็ไปกัน หนูอยากอ๋อสั่งปลาไปไปบ้านฟ้าเลย ไปบ้านฟ้าเลยบัญชีบัญชีเดียวนะอย่าโอนเงินบัญชีคนอื่นเด็ดขาดนะคะบัญสั่งของดิฉันต้องโอนชื่อบัญชีดิฉันเท่านั้นนะจ๊ะ ห้ามโอนชื่อคนอื่นเด็ดขาดนะระวังมิตรนะ มิตรแท้มิตรเทียมมีเยอะมาก มิตรแท้มิตรเทียมมีเยอะมาก